โอ้ ไป
ตุ้ม ตุ้ม บ่มีวี่แวว ถ้ามีมันเห็นแล้วนนเลย ฮูลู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 
อยู่ในก้อนดาวเยอะ
แน่กดสปูนบ่สุด
ไม่ดัง เรียกว่า โอ้คือรู้เลย มาเป็นล่างแล้วสี่
ระวังกองมันโดนนายได้เฮ้ย <laughs> นายยังยืนสูงอยู่
ดูยืนตั้ง โอ้ยเสียวแทนดิ
สูดสนะกัดปลาหน่อยนะ เบิ่งทรงนี่ ใส่เฮาไปใส่เฮา
โอเคเนาะ
เดินขวาดีกว่า
ขวาเนาะ
มันยังตีง่าย เออ
เบาใส่ซะหน่อย
โอเค เขาปั้น
นั่นแหละ
ปิ้งหมู ใส่กรอก
กินเป็นตาแซ่บเลย
จากบ่หิวก็หิวตามซะนั่นเศร้า
ครับทำในเวลา9:30
เรื่องเขาโตมาเที่ยงคืน
มา จะได้ขา
เอาไม่
อืม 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 เบิร์ด
ตอนแรกเจ็บใจ ไปติดคอ
<laughs> อื้อหือ
กินข้าวก็แซ่บซะแล้ว
แซ่บพี่
หือ
แซ่บมาก
กินข้าวก็แซ่บ
แซ่บว่ากินเรืออยู่อ่ะ เมื่อยก็เมื่อยกินข้าวก็แซ่บบ้าคักนอก โอ้ยก่อน มีสักกี่คนจะได้กินข้าวตากแดด มันพูดที่ว่าจะกินเพื่อดินเป็นแดดเนี่ย
บ่ได้แตก
ล้มอยู่ในไตอ่ะบอกคือมากั้งเนี่ย
บ้าบ้าบ้ามันต้องสัมผัสกับธรรมชาติ
การของเรา ไว้ยิ่งกว่าอะไร
ลืม
นั่งคนละเจ๋ นั่งหน้าสองคนคนละข้างกัน
แค่ขึ้น ไปยันปลาหมึกนี่
พักกันนะใจเย็นหน่อยพักกันเลย
เอาไหม
ประหยัดเดี๋ยวว่า คุมนี่ละ ถ่วงมาทางเลยพี่น้องนี่
ไว้
ทางขามมาท่วมเนี่ย
หอมเบ้อ
ต่อกันเลยกับฟังคุณนี่ละ
ตอนไหนมัน
บ่เคยเข้าไปจะเทื่อ
สิมีประดูฟังกู
มันคล้องฟังฝุ่นพี่เคยตีได้อยู่
ได้ประสูตรส่วนมาก
บ่
แต่ประดูไม่ค่อยเห็น
น้ำท่วมคือกันหมดเลย นี่ละที่ไปต้นไม้ละมันนอนอยู่นี่ละ
นี่มันอยู่ ไปนอนขึ้นไปนอนแข็ง
มันถูกปืนนอนเดียวเนาะ
ตีเข้าไปตีเข้าไป
โอ้ยสกิป
หมาข้างนอกมันตู้อยู่เลยไอ้นั่นข้างเนี่ยที่ล่อข้างเลย
ตัวนึง มันจะเกาะตาม
เพราะยางเพราะประกวดเลยเนาะ มันใหญ่
เบียงกันสนั่น
ตีรอน้อง
อยากกินบ่
หลายว่ามันเลยบ่กิน
ตื่นมา
ถ้ากินยังเป็นอีหยังจักเสียงหยังวะเตี้ย
จะพูดว่ายอมอีกแล้ว
มีเหตุผล เย้ยถ้าตัวเดียวยังว่าเนื้อเนาะ
แล้วแข่งกันอยู่เนาะมันลอยแข่งกันนะ
มีเหตุผลวะ
มือกับแข้งเลี้ยวเนี่ยแข้งเงี้ยก่อน
โอ้ย
นานรุ้นแล้ว
อยู่เรื่องเลยใหม่เนี่ย
แต่ว่าชิโมโนะครับพูด มึงเห็นเงี้ยตีไปก็มา
นี่ไปตามสัตยานแล้วนะวะ
มันกับพามูเถิงแบบนี้นะแต่ว่าแม่มันสิขึ้นวนอยู่ในลูกมันเฮิงเฮิงขึ้นเทื่อนึง
ใช่
ไม่ต้องเปิดเครื่องเลยรุ่นนี้ มันคายฟองอยู่เห็นบ่ มันคายฟองอยู่
ตอนนั้นดูสิ
มันกัดหูจักเลยดอกหามันตบนะ
กัดก็คือปลาสูบไปยังกัดเนี่ยใส่น้ำ
เหลือง
มันตบกับฟองขึ้นฟึดเลยนะ ที่เข้าป่า
ปลาใหญ่
ไล่มัน
ตีซอยกันม่อน
ไล่มันไล่มัน
บ่ตีซอยกันบ่ได้อีหลีเด้ของนะ
ติดอยู่ใส่จุ่มใดมือหนึ่งนี่ละ
เออมันคายฟองอะไรพี่
แม่นบ่ แสดงว่ากาก กากแม่นบ่
มองเห็นนั่นมัน
ดูแดด
ตีตีตี
มันสิลอยเอาหัวไปข้างหน้าเรื่อยๆแม่นบ่พี่
แบบนี้นะมีแม่อยู่แล้วแต่ว่าน้ำมันอาจจะเลอะ
โอ้ย3,000ไปน้ำสอง
โตตีมันบ่ได้อยู่ตื้นเด้ยหาเม็ดยังบ่คุงพื้นนู่นเลย
ไม่ ค่อยเห็นเลยเนาะคนก็เห็น
ตีตีขึ้นเลย
เนี่ยว่าเขาสิได้อีกว่ะ
คนเขาตามมันดีเป็น2-3 ชั่วโมงหมดเลย คนเขาตามมันดีเป็น2-3 ชั่วโมงหมดเลย
โอ้โหพี่โดนแล้วโดนแล้วดิ
เปิดกล่องเทื่อเดียวนน
ยังไงเปิดเบียงได้พี่
เปิดกล่องเทื่อเดียว
ระวังตัวระวังตัวพี่ระวังตัวโอ้ระวัง
เปิดเบียงได้เปิดเบียงได้เปิดเบียง เอาอย่างตักเอาอย่างตักมี gripper ป่ะ
ที่เปิดในกระเป๋า
gripper ในกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าแดง
ตอนนี้ในกล่อง
ในกล่องในกล่องในกล่องโอ้โหโดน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  โอ้โห มาเลยใจเย็นใจเย็น
นะ
ไงพี่ไงวะ
ระวัง
โอ้โหขึ้นหนาอยู่
ระวังระวังเลย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้เมื่อย
โอ้ย
โอ้
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ อยู่ก็วะ
นั่นอาปากนะคีบได้ปะ
เดี๋ยววะ
เอาเรื่องของฟังเกียร์ฮะเกียร์ฮะ เมื่อย ดิฟโต้5 เมตรครับผมเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง มีอีกตัว ไหนว่ามีนะ จริงโอ้ยอย่ารุดเด้อ บทะลุหมากเดียวบทะลุเอางี้เอาเบ็ดออกดูหมด
ไปมาพี่ไปมาพี่มา
อุ้ยเฮ้ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ซาฮู
เฮ้ย
วัน
มาแล้วเว้
เอาแต่สั่งในอันนั้นเนี่ยแต่สั่งในกล่อง
ย ไอ้เหี้ยจะดูวังน้อง
วังนองครั้งแรกของผมนะครับผมในการลงเรือ สุดจัดประหลัดบอก
เหี้ยกูบอกแล้วมันกูว่าเลย
บอกไงไหวฝ่าเอาขืนไอเดี๋ยวขืนก่อน
โอ้โหจบเลยทีนี้
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มรุดทะลุอยู่พี่
ปล่อยบ่
ทะลุ
ปล่อยบ่
แล้วแต่ผมว่า โอ้โห
ประสบการณ์ดีๆ
เห็นอยู่ข้างบนเรือ
เรือมันนั่ง ยกขึ้นมาดูมอน เอาเว้ย อ่ะถือให้แน่
แต่ อยู่ใด
จังหวะการถ่ายทำนะครับ
ตากล้อง ตากล้อง
จังหวะการถ่ายทำนะครับ ตะกอนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มันจับคุณลวดมีไฟใช่ปะ
โอ้โหมุม ไปเรือเลยวะ จิ้ม
ใจเย็น
ยังไม่ได้ชั่งนะตัวนี้ไม่รู้ว่ากี่โลเหมือนกันแต่ตีไว้คือ5ประมาณ5 นั่นแหละ
เอามันถ่ายดีๆ แค่มาใกล้ๆ
เอา ตีไว้ประมาณ5โลเหยื่อลิโต้ สีน้ำเงิน
ไปมา
บ่ผ่านมานอนมึงทายดู
เออถ่ายเลยเออจับน้ำเนี่ย
กูก็จะจับอยู่เด็กใจเย็น
เหยื่อมันสิปิว ตายบ่ โอ้ยแข็ง
เหมือนเดิมแข็งเหมือนเดิม
ดำแข็งเลยผัดจากฟ้าผัด เอา มาให้ดูไหมนะ
เลยน้อง
ตัวเดียว
นั้นมันบ่
ตัวเดียวเบิดมือ กล้องกับบ่มี ถ่ายกับบ่ได้ถ่าย หมายสิยืนคู่กันบ่เอาสถานรูปก็ได้ เอา เออ ลมตัวไหนจังหน่อย